สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญหลวงพ่อหมุนรุ่นแรกปี2 5 1 6วัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุงราคา1นบาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ c o มเบอร์โทร0994848787 0994848787ครับ กดติดตาม YouTube ล้านพระ .com เพจล้านพะ com, Facebook, ระ o m f เฟ e บ o o ล้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อหมุนรุ่นแรกปี2 5 1 6บวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุงราคา1,000บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0 9 9 4 8 4 8 7 8 7ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืม กดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ